หลายคนอ่ะคิดว่าพระเครื่องอ่ะจะศักดิ์สิทธิ์ได้อ่ะต่อเมื่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์เสก ถูกไหมซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละประสบการณ์จากเป็นช่างหล่อพระและเจอมากับตัวเองนะพระเครื่องอ่ะศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เป็นแม่พิมพ์แล้ว แล้วเรื่องนี้ทำให้ผมอ่ะเกือบเอาชีวิตไปทิ้งด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว ก็มีทีมงานทีมหนึ่งอ่ะสัก สี่ห้า คนอ่ะพี่พวกพี่ๆเขาอ่ะก็มาสร้างพระที่โรงงานเรา คือแม่พิมพ์เนี้ยเป็นแม่พิมพ์ที่มีการออกแบบไว้แล้วเราอ่ะเป็นคนออกแบบเองแต่คือตอนแรกเราคิดว่าเราอ่ะจะเอาแม่พิมพ์เนี้ยไปสร้างออกครูบาอาจารย์สักรูปหนึ่งแต่ก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าเราทำโรงงานเราก็ไม่ว่างใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยเอาแม่พิมพ์เนี่ยวางโชว์ไว้ในตู้ที่โรงงานแล้วพี่ๆทีมงานเนี้ยเขาก็มาเขาก็บอกว่า เขาอ่ะอยากจะสร้างพระแต่เขาคิดพิมพ์ไม่ออกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาพิมพ์อะไร แล้วเหมือนกับทีมงานเขาไปเดินดูในตู้โชว์เรามั้ง ก็มาเจอพิมพ์นี้ เราก็บอกว่าพิมพ์เนี้ยเราออกแบบพิมพ์ไว้แล้วแต่เราไม่ได้เราไม่ได้สร้างให้